สวัสดีนะทุกท่าน <coughs> ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะก็ฝากกดติดตามช่องนัยโพธิด้วยนะครับ อืม วันนี้นะท่านผู้ชมก็ หลังจากที่พ่นสีเหล็กเอาไว้เรียบร้อยทั้งหมดเลยนะฮะ เหล็กทุกเส้นนะก็มีการพ่นสีเอาไว้ เรียบร้อยหมดแล้วล่ะนะครับ ก็ พร้อมลุยกันแบบยาวๆนะครับแล้วก็คลุมเอาไว้แล้ว นะครับเห็น เอฟ ซี นะ นะครับ เห็น เอฟ ซี นะครับหลายท่านนะฮะแนะนำนะครับ นี่นะทุกท่าน ในอนาคตนะทุกท่าน อันนี้คือพูด พูดแบบเกินๆไว้ก่อนนะ นะฮะทุกท่านในอนาคตนะครับ ผมนะฮะอยากจะทำ ตามที่แบบหลายๆท่านแนะนำ ก็คือ ถ้าสมมุติว่ามีเหล็กนะล็อตใหม่ของเฮียปิงมาผมอยากจะทำเป็นชั้นวาง นะครับเหมือนที่ร้านขายของร้านที่เขาขายเหล็กนะทำ เราก็ทำชั้นวาง เหล็กประมาณสัก เท่านี้นะฮะเราทำเอาไว้ตรงนี้เลย เราทำเอาไว้ตรงนี้แล้วก็เอาหลังคา เนี่ยมามุงเอาไว้ หลังคาเรามุงเราก็ สมมติ อ่าเดี๋ยวผมจะเล่า อ่าเดี๋ยวจะพูดให้เห็นภาพเนาะ สมมตินะทุกท่าน อันนี้เป็นสมมติว่าเท่านี้เนาะ เป็น อ่า ชั้นวางเหล็ก เป็นชั้นวางเหล็กปุ๊บ เราก็ต่อขึ้นไปอีกสักนิดนึงใส่หลังคาด้านบน ใส่หลังคาด้านบนแบบไม่ต้อง สวยหรูก็ได้เอาแบบไม่ให้ฝนโดน นะครับไม่ให้ฝนโดน แล้วก็ใส่ปีกข้างมันเยอะๆเพื่อเผื่อ นะเผื่อเผื่อฝนสาด นะ นี่เราก็ทำเอาหลังคามาประมาณสี่แผ่น ใส่หลังคาประมาณสี่แผ่นนะทุกท่าน อ่าใส่หลังคาประมาณสี่แผ่นจีจี้หายดีหรือยัง ฮะ หายดีหรือยังมา มาเร็วๆจีจี้มา มานี่เร็วจี้จี้พี่ดูด มา ไหนหนูหายดีหรือยัง ไปกัดกันนะทุกท่าน ไปกัดกันมาเลือดออกหูเลย หูขาด ใส่ยาให้แล้วเมื่อคืนนี่ อย่าไปหากัดกันอีกเข้าใจหรือเปล่าเห็นไหมเลยนะเลือดออกหูเลยนะ เข้าใจไหม ห้าม ห้ามไปกัดกัน เออเออเออมามามา อืมเอาไปเอาไปไปขับมา ก็ <coughs> ตามที่ผมเล่าให้ฟังนะทุกท่าน ถ้ามีเหล็กล็อตใหม่มานะครับผมว่าอยากจะทำเป็นชั้นวางของนะครับ ความใหญ่ของชั้นเนี่ยประมาณนี้แหละ ประมาณเท่านี้ถึงตรงนี้ประมาณสักเมตร เมตรยี่สิบนะ ความยาวจะทำอยู่ประมาณเมตรยี่สิบ แล้วก็ทำประมาณสัก สามถึงสี่ชั้นนะฮะทำประมาณสักสามสี่สี่ชั้น แล้วก็ด้านบนเราใส่หลังคาในชั้นวางเลย เราใส่หลังคาในชั้นวางเลย แล้วทีนี้สมมุติว่าเราอยากจะเอาไปไว้ไหน เราก็ยกไป ยกชั้นวางไป เวลาเหล็กมันหมดมันเบาแล้วก็เราก็ยกไป นี่เหล็กหนาๆแบบนี้เราไปทำชั้นวางนี่สบายนะทุกท่าน เอาไปทำชั้นวางของสบาย เราก็ทำแบบลอย เราไม่ต้องทำแบบยึดกับพื้น เราทำแบบสามารถยกไปนู่นไปนี่ได้นะฮะ ขาของมันเรากลัวมันทรุดลงไปในดินเราก็ใส่แผ่นเพจนะฮะ เราก็ใส่แผ่นเพจเพื่อค้ำค้ำไว้กับดินนะฮะ ผมทำเสร็จแล้วผมก็จะเอาไว้แถวๆนี้ตรงที่พื้นมันเสมอกันนะเอาไว้ตรงนี้เวลาเราจะใช้หรือฝนตกหรืออะไรมันก็ง่าย ทีนี้เราก็ไม่ต้องมาคลุมไว้แบบนี้มันเปลืองพื้นที่ถ้าคลุมแบบนี้นี่เปลืองพื้นที่แล้วก็ไม่ค่อยสะดวกในการใช้งานแต่ถ้าเหล็กมาแบบนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องอาพ่นสีเอาไว้ก็ได้นะเราเราวางไว้อย่างนั้นเลย อันนี้ผมพ่นสีไว้กันสนิมนะทุกท่านกันสนิม แล้วก็จะรอให้มันแห้งดีๆ แล้วก็จะคลุมด้วยหลังคาไว้นะฮะเพื่อไม่ให้ฝนตกใส่นะครับ อันนี้ผมคลุมใส่หลังคาไว้ผมใส่อ่าให้มันเอ็นไปในทิศทางเดียวกันนะทุกท่าน เพื่อเวลาฝนตกมาน้ำมันจะได้ไหลลงมาเออมันจะได้ไม่ซึมเข้าไปในตัวเหล็ก เออฮะก็ถ้ามีเหล็กมาใหม่นะฮะผมก็ว่าจะทำชั้นวางนะทุกท่านสักสักสี่ชั้นทำแบบง่ายๆนะทำชั้นวางแบบง่ายๆนะครับนะทำแบบง่ายๆเลยเอออ่ะโอเคครับผมยังไงก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ